อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิด แต่ชีวิตเรามันต้องสุด อาจไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษ
สู้ไม่ได้อยากจะเฮียแต่เรื่องระเบียบก็ต้องเอาให้สุด
ไม่ชอบผูกมัดกับใคร เป็นโสดไปน่ะดีที่สุด
ก็อาจจะเกรียนจะรั้นแต่ชีวิตมันก็ต้องไปให้สุด
อาจไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นสุภาพบุรุษ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
ฮะ สิให้หนูแต่งตัวจังสี่ขายเครื่องของน้ำบ่ อุ้ยเอาดีๆนะพี่พอลล่านี่มันกลยุทธ์ขายของหรือกลยุทธ์ขายหนานี่
โอ้ยเอาต้องบอกจะบอกกระแต่งให้มันเป็นข่าวนี่ล่ะฮะ น้องสั้นสิได้ไปลงข่าวข่าวนี้อีหยังวะไง
แต่งเป็นล่าบูบูเนี่ยมันก็น่ารักเด้แต่ขนูแต่งนี่มันสิกลายเป็นล่าบอแบตัว
เฮ้ยเอ้ยก็เข้าใจอยู่ฮะว่าบอแมนว่าผู้ใดแต่งสิน่ารักได้จังเอื้อยแต่โตนี่แต่งแบบว่าเพื่อเอาไปลงข่าวเข้าใจบ่ยนี่
ไปหาข่าวอื่นเถอะหนูซอยบ่ได้ดอกหนูอยากอายคนเบิ่งแน่
นี่ก็หาจนขาลาแปลงแซงแล้วน้องสั้นก็ยังมาพ่อใจ โปรดิวเซอร์คนใหม่ก็ยังซอยอย่างน้องสั้นมาได้เลยอ่ะย่านน้องสั้นหงุดหงิดเราพลาดไปคิดถึงตอนเหตุงานกับน้องดาวนั่นนะ
นี่ก็ลงทุนคักเบิ่งแน่ไปหาสุดมาจะใส่นี่
โอ้อย่างหน่อยนะถึงน้องสั้นบอกเอาไปเป็นข่าวแต่น้องสั้นกันที่ได้ค่ายเครียดที่เห็นในชุดนี้ ดีปะล่ะคือปะ
โอ้โห พลล่า
ฮะ
แต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
ก็แต่งมาหาข่าวน้องซันนี่แหละนั่นอะไร โอ้ยนั่นอะไรนี่แต่จะว่าไปอ่ะนั่นอะไรก็เหมาะกับชุดนี้เหมือนกันนะ
ใส่ไปเรียกลูกค้าที่ร้านซักผ้า
ใส่ไปตากแดดแล้วเล่นข่าวคุณป้าข้างลาบูบูเป็น heat stroke ตาย
ตบปากแตกแล้วจะมาแช่งฉันทำไมเนี่ยฮะ
เออพี่พอล่าคะวันนี้อย่าเพิ่งรีบกลับได้ไหมคะ
อ้ายหนูอยากจะดื่มชุดนี้ไปใส่ฮะ
ไม่ใช่ค่ะคือเชอจะขอให้พี่พอล่าเนี่ยอยู่เป็นสักขีพยานในวาระการประชุมนะคะ
ประชุมอะไรคะประชุมกับใคร
เชอมีเรื่องอยากจะเปิดวาระการประชุมกับพวกพี่ๆค่ะ
นี่จริงจังขนาดนี้หนูว่านาไรเนี่ยต้องไปเป็นสวในที่ประชุมแล้วล่ะค่ะ
สมาชิกวุฒิสภา
สาวแก่สูงวัย
เด็กหลงทั้งคู่เลย
เผื่อพี่น้องเขาทะเลาะกันนะคะก็จะได้มีสาวแก่สูงวัยคอยห้ามไง
เออเขาเสียเสือ
ไปกันดีกว่าค่ะ
เออไปลากไปเลยลากไปเลย
ลากไปเลย
สวัสดีค่ะ
มาเร็วนะเร็ว
สมาชิกทุกคนพร้อมนะคะ พี่ซัน พี่เอิร์ธนาไรพี่พอลล่า พี่วิน พร้อมหรือยัง
อืม
เอาหนีไปไหนแล้วคะเนี่ยบอกว่ารอแป๊บรอแป๊บมีเรื่องจะคุยด้วยไงพี่วิน
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยหลับซะงั้นพี่วินตื่นก่อนพี่วินพี่วิน
น้องเฌอปล่อยมันก่อนเถอะลูกให้มันพักผ่อนไปมันงานหนักมากนะช่วงเนี้ยมันถ่ายงานกลางป่ามาหลายวันติดเลย มีอะไรหนูก็คุยกับพี่ก็ได้นะ
ว่ามาได้เลยเชอมีเรื่องอะไรจะคุยกับพี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องหาหัวข้อข่าวไปทำอีกยังไม่ได้เลยเนี่ย
ก็บอกเลยไงคะว่าถ้าคิดไม่ออกก็เอาพี่เนี่ยค่ะไปออก
โอ้ย
แฟนนักร้องดังคลั่งลาบูบูจนแฟนหึง
เอาจริงๆนะไม่น่าหึงน่าหิ้วไปทิ้งขยะมากกว่า เราพูดจะราคาตกว่าพี่นี่แหละ
เออ
เออไม่เอาออกก็ไม่ต้องพูดอะไรแหละค่ะ
อ่ะเชอมีเรื่องอะไรว่ามาเลยจ้ะ
คืองี้ค่ะ เชออยากนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนค่ะ
เอาสิคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พานั่งก็ได้
เชอหมายถึงนั่งไปเองคนเดียวอะค่ะ
ฮะ
ก็พวกพี่ๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปรับไปส่งเชอไงคะ
พวกพี่ไปส่งมันไม่ดียังไงอะเชอ
อ๋อ
ไม่ร้อนด้วยไม่วุ่นวายด้วยดีกว่าตั้งเยอะ
ไปกลับเองเนี่ยก็ไม่วุ่นวายนะคะเชอเนี่ยวางแผนการเดินทางมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ
นี่
โอ้โห
เชอเนี่ยจะตื่นนอนตอนหกโมงค่ะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ออกจากบ้านตอนหกโมงครึ่ง จากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็จะถึงตรงนี้ค่ะสิบห้านาที
เดินทางไปป้ายรถเมล์สิบห้านาทีมันต้องหกโมงสี่สิบห้าไม่ใช่เหรอคะนั่นเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ไม่ผิดค่ะเชอเนี่ยเผื่ออีกห้านาทีแวะซื้อหมูปิ้งหน้าหมู่บ้านค่ะ
ใช่เธอไม่ลืม
สองไม้
เนี่ย
แล้วเชอเนี่ยก็จะขึ้นรถเมล์ตอนเจ็ดโมงสิบค่ะ เอาหมูปิ้งไปด้วย
กินไม่หมดเหรอ
อย่ากินไม่หมดค่ะเผื่อกินบนรถต่อ จากนั้นนะคะเชอเนี่ยก็จะเดินทางถึงโรงเรียนตอนเจ็ดโมงครึ่งคราวนี้เนี่ยก็พร้อมเข้าแถวพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเชอเนี่ยทำแผนการเดินทางตอนกลับมาด้วยนะคะเดี๋ยวเชออธิบายให้ฟังค่ะ
พอก่อนเลยลูกพอก่อนเลย คือประเด็นนะคะลูกมันไม่ใช่อยู่เวลาการเดินทาง ประเด็นสำคัญคือหนูเดินทางคนเดียวมันอันตรายนะคะหนูเพิ่งขึ้นมหนึ่งเองลูก
เอาแต่ว่าเพื่อนๆเกือบทั้งห้องเขาก็ไปกลับกันเองก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะ อ๋อเชอทำสรุปข้อดีมาประกอบการตัดสินใจให้พี่เอิร์ธด้วยนะคะ
โอ้โหนี่ข้อดีมาเป็นแฟ้มเลยเหรอลูก
ใส่มาให้มันดูเท่เฉยๆอะค่ะข้างในมีแผ่นเดียว ข้อดีของการเดินทางไปโรงเรียนเอง หนึ่ง เชอจะได้ฝึกความอดทน สอง ทำให้รู้จักรับผิดชอบตัวเอง สาม เชอเนี่ยจะได้สานสัมพันธ์กับเพื่อนๆนักเรียนร่วมทางคนอื่นๆ สี่ ฝึกให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ห้า ฝึกให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหลัง หก ฝึกให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะข้างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเฌอมันมีที่ไหนอะคะฮะปัญหาเฉพาะหลังเฉพาะข้างเนี่ยใส่ให้มาดูเยอะชัดๆ
จริงๆ ข้อดีก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือช่วยแบ่งเบาภาระพี่ๆ ไม่ต้องวุ่นวายไปรับไปส่งเชอไงคะ
อือหืออือหืออือหืออ้อนใหญ่เลย
น้องเฌอขา คือข้อดีมีเยอะก็จริงนะคะ แต่ข้อเสียข้อเดียวเลยคือความปลอดภัย ข้อนี้ชนะทุกข้อเลยนะคะลูก
อือหือก็แปลว่าน้องเอิร์ธจะไม่อนุมัติให้น้องเฌอไปกลับเองเหรอลูก
ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้พี่ขอคุยกันก่อนนะคะ
รู้แล้วนะ จ้าจ้า นี่ไง พ่อแม่เปาเปาก็โทรมาปรึกษานะ
อ่าฮะ
บอกว่าเปาเปาก็อยากจะขอไปโรงเรียนเองเหมือนกัน
นั่นไงแล้วยังไงครับคือพ่อแม่เปาเปานี่อนุญาตไหมฮะ
ก็ลังเลเหมือนเธอนั่นแหละ เมื่อตะกี้คุยกันก็พูดแต่อืออาอืออาทำเสียงแกอึงอ่างหาคู่เลย
โอ้
พี่เอิร์ธ
อะไร
แต่พี่ไปโรงเรียนเองตั้งแต่ตอนประถมแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อฮะ
นี่ไงเฌอมหนึ่งแล้วผมว่าน้องก็ไปโรงเรียนเองได้ละมั้ง
ไอ้ซานมันไม่เหมือนกันเว้ย ที่นั่นมันขอนแก่นแต่อยู่นี่มันกรุงเทพ ไหนจะคนเอ่ยรถเอ่ยมลพิษต่างๆนานาเอ่ย อันตรายรอบตัวเต็มไปหมด
ผมว่านะไออันตรายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเมื่อนั่นแหละพี่ อ่ะสมมุตินะพี่เป็นคนขับรถพาน้องไปส่ง พี่ขับไปอยู่ดีวิทยุเนี่ยมันเปิดเพลงนิวจิ๋วขึ้นมาพี่ก็ปล่อยพวงมาลัยเต้นปึ๊บ รถหักเข้าเสาไฟฟ้าเฌออัดเสาไฟฟ้า
พูดได้สิไปเต้นทั้งรถ
จริง พี่ไง
จะบ้าเหรอ ไอ้ซันคือฉันเข้าใจเนี่ยว่าอันตรายที่มันอยู่รอบตัวเรา
อืม
แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ต้องให้น้องไปเสี่ยงไงแล้วอีกอย่างนะเว้ยถ้าฉันอนุญาตน้องตอนนี้ ก็เท่ากับว่าต่อไปเนี่ยเฌอมีอิสระเต็มที่เลยนะเว้ยแล้วต่อไปถ้าเกิดน้องอยากโดดเรียนหนีไปเที่ยวเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยนะ
พี่ก็มองน้องในแง่ร้ายไป
มันร้ายยังไง
นี่เฌอโตแล้วนะพี่เฌอก็แยกแยะออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราไม่ควรไปตีกรอบให้น้องเยอะเกินน้องเขาอึดอัดเปล่าๆ เฮ้ยผมนี่ผ่านมาก่อน
จริงนะที่น้องซันพูดเนี่ยมันก็จริงนะน้องเอิร์ธนะตอนนี้น้องเฌอเขาอยากได้อะไรเขาอยากทำอะไรนะเขาก็มาบอกเราดีๆ ถ้าเราไปปิดกั้นเขามากเนี่ยนะมันก็ยิ่งทำให้เขาต่อต้านเรามากขึ้นหรือเปล่า
เรื่องนั้นผมรู้ดีครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมกลัวด้วย แล้วถ้าเกิดผมไม่อนุญาตน้องเรื่องนี้ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวน้อง โอ้ยมันคือยากแท้เนาะยากบักคักยากอิลีอีลอยากกระดอกกระเดีย
คุยอะไรกันนานนานยังไม่ได้ข้อสรุปอีกเหรอคะเนี่ย
มาแล้ว
เออ เป็นไงบ้างคะ ตกลงพี่ๆยอมให้เชอไปโรงเรียนเองไหมคะ
พี่ก็พยายามช่วยคุยกับพี่เอิร์ธเต็มที่แล้วเชอ แต่พี่เอิร์ธเขาก็ บอกว่า ไม่ ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
จริงเหรอคะ พี่เอิร์ธอนุญาตเหรอคะ เย้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดีใจไป พี่อนุญาตก็จริง แต่มีข้อแม้ว่าหนูต้องผ่านการประเมินความสามารถในการเอาตัวรอดของพี่ก่อน
การประเมินอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
อืมที่พี่เอิร์ธบอกว่าจะประเมินเชอเนี่ยคือให้เล่นเก้าอี้ดนตรีเนี่ยเหรอคะ
นี่ไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีนะครับลูก พี่กำลังจะจำลองบรรยากาศบนรถเมล์เพื่อทดสอบหนูไง พี่อยากรู้ว่า ถ้าเกิดหนูเจอสถานการณ์ต่างๆบนรถเมล์ หนูจะทำยังไง
ใช่
อืมมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคะ
อืม
เชอว่าแค่ถามต่อปากเปล่าก็น่าจะพอแล้วมั้งคะ
ร้อยทฤษฎีก็ไม่เท่ากับการปฏิบัติครั้งเดียวนะคะลูก เป็นไงคะพร้อมทำการทดสอบหรือยัง
พร้อมค่ะ
ไม่ได้ถามหนู พร้อมหรือยัง
พร้อม
และนี่ก็คือสถานการณ์แรกที่เราเจอบ่อยๆบนรถเมล์นั่นก็คือ ไม่มีที่นั่ง
ก็มีอยู่นี่คะ น้าขาหนูขอนั่งตรงนี้ด้วยได้ไหมคะ นะคะ
ง่วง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 
เอ่อ พี่ขาหนูขอนั่งตรงนี้ด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ฉันจองไว้ให้ผัวฉันเขาจะขึ้นมาป้ายหน้า ไปนั่งตรงอื่นเลย
ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้สบายมาก เธอก็แค่ยืนเอาค่ะ
ดีมาก การยืนบนรถเมล์นั้นต้องมีที่จับ
งั้นแปลว่าเชอผ่านแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะลูก บนรถเมล์นะมันไม่ได้นิ่งแบบนี้ เดี๋ยวก็เร่งเครื่องเดี๋ยวก็เบรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะฉะนั้นในการทรงตัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ สั้น โอ้โห
โอ้แบกคุณพระช่วย
ทีนี้น้องเฌอขา หนูต้องขึ้นไปยืนบนสเก็ตบอร์ดค่ะลูก
ขึ้นเลยนางหนู
ขึ้นเลยค่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมอะไรอะคะ
ลุย
บนรถเมล์มันต้องอย่างนี้ค่ะลูก
ดันให้ตายเชอก็ไม่ล้มหรอกค่ะอย่าลืมนะคะว่าเชอเนี่ยเคยเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาก่อนซัมนี่คอยบอยัน
สุดยอดลูก
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นี่เชออย่าเพิ่งเหลิงไปหน่อยเลย พี่จะบอกอะไรให้ว่าการขึ้นรถเมล์เนี่ย มันไม่ได้มีแค่นี้หรอก
อืม
ณเดชน์ฮะ
เอ้ยโอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้โอ้ยอากาศก็ร้อนอืม อืมโอ้ย
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
ที่นั่งก็เต็มอีกโอ้ย ดู อ่ะยืนมันตรงนี้เหรอวะ อืม
อุ้ย
เฮ้ยกลิ่นจริงเปียกจริงไม่ acting สักนิด
ดูภูมิใจอ่ะดูภูมิใจมากนี่ไงน้องเชอขา บนรถเมล์เนี่ยมันเต็มไปด้วยผู้คนแออัดยัดเยียด หนูจะทำยังไงคะ
เลี้ยวขวาโอ้
เอ้ยเริ่มทรงตัวไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันตรายนะพี่เอิร์ธอย่างงี้
เออ นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ถ้าย้ายไม่ได้ก็ทนเอาค่ะ
ถือว่าเยี่ยม สถานการณ์ต่อไปคือ การรับมือกับคนที่ไม่ค่อยปกติ ที่แฝงตัวมาบนรถเมล์นะคะ
อะไรก็มาเลยค่ะเชื่อว่าไม่น่ามีอะไรแย่กว่าจุกุแลนะเดชน์แล้วล่ะค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ใจ <laughs> ขอตั้งกินข้าวหน่อย
เออไม่มีค่ะ
โอ้ยห้าบาทสิบบาทก็ได้ขอหน่อย
เฮ้ย
นะ
ไม่มีจริงๆค่ะ
อ่ายกตัวอย่างอย่างนี้หนูจะแก้ไขปัญหายังไงคะลูก หืม
เออก็ออกจากตรงนี้แล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยค่ะ
อืม
นะคะช่วยหนูด้วยค่ะนะนะช่วยหนูด้วยค่ะ
อืม
โอ้ยนะคนนี้ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
อ่าย้ายที่ดีมากดีมาก
ให้พี่ช่วยไหม
ขอบคุณค่ะ
ช่วยได้ แต่ว่า หนูอ่ะ ต้องช่วยพี่ก่อน
เฮ้ย น้องเชอขา เจอแบบนี้หนูจะทำยังไงคะหืม
เราต้องห้ามอายค่ะถ้ายิ่งเราอาย เขาเนี่ยก็จะยิ่งได้ใจเขาต่างหากที่ต้องอายค่ะ ช่วยด้วยค่ะคนโรคจิตค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคนโรคจิตค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ คนถูกทำร้ายร่างกายค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
อะไรวะ น้องเชอเยี่ยม
รำคาญเว้ย
รำคาญน้าหลับเหรอ
รำคาญต้นไม้เนี่ยแหละ
อ๋อเดี๋ยวน้าจัดการให้
ต้นไม้เลยวะเหม็นยังกับขี้
ใส่ก็ใส่ปุ๋ยเยอะไปครับ แดดร้อนเดี๋ยวน้าดึงหน้าต่างให้
ขอบคุณมากนะ
ครับไม่เป็นไร
น้องสาว ขึ้นรถเมล์คนเดียวอ่ะระวังเมานะ เมาอะไรรู้ป่ะ เมาเป็นแฟนลามาเป็นแฟนเรา นะไม่ช่วยกันหน่อยอ่ะนะ นะไม่ช่วยเหรอ
ให้ทำอะไรครับ
หิวไง
อ๋อ
ไอ้น้อง มีเข็มป่ะ เอาเข็มมาได้เข็มอ่ะ
เข็มอะไรพี่ หน้าผมเหมือนช่างเย็บผ้าเหรอ
นี่มันกวนตีนนี่มันกวนตีนฮะจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ฮะ ฮะ อืม
พี่มีไม้เหรอ
เออมีไม้
แต่ผมมีปืน
ฉันก็มี
คุยไม่รู้เรื่องแบบเนี้ย เอาเลยปะล่ะ
มาเนี่ย
ระวังนะ นี่นี่ระวังเด็กระวังเด็ก
เอาซะ
โอ้ยพี่เยอะแยะมาตีอะไรกันตรงนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเด็ก
ไม่เชื่อขา ถ้าเจอแบบนี้หนูจะทำยังไงคะลูก
อ๋อตั้งสติหาที่ปลอดภัยแล้วก็ รีบลงจากรถให้เร็วที่สุดค่ะ
งั้นก็รีบทำ
เร็ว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 
โอเค เก่งมาก เยี่ยม
เอาตัวรอดเอาตัวรอดเอาตัวรอด
เมื่อยเมื่อย
ตกลงนี่ทดสอบเชอหรือทดสอบใครกันแน่คะเนี่ยดูสภาพแต่ละคน
นั่นสิคะคุณเอิร์ธสรุปตกลงยังไงคะเนี่ยน้องเชอผ่านการทดสอบไหมอะ
ยังครับยังมีอีกโอ้ โอ้เจ็บคอสงสัยตะโกนเยอะเกินไปเสียงหายเลยเนี่ย
นี่ยังมีอีกเหรอลูกเหรอ
ครับ
มีทั้งรถแด่นโรคจิตคนบ้าเด็กช่างโจรปล้นคนท้องใกล้คลอดรถเสียเบรกแตกโอ้ยจะเป็นลม
เออใช่เหลือคนเป็นลมอีก
พอแล้ว นี่นี่นี่จะฝึกให้น้องเชอขึ้นรถเมล์หรือว่าจะฝึกให้เป็นหน่วยกู้ภัยครับเนี่ย
จริงพี่เอิร์ธผมว่าที่ทดสอบเชอไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันมากพอที่พี่จะตัดสินใจได้แหละว่าจะให้เชอเนี่ยไปโรงเรียนเองเปล่า
พี่ให้หนูไปโรงเรียนเองก็ได้
โอ้โหสำเร็จ
แต่หนูต้องสัญญากับพี่ว่าหนูจะระมัดระวังตัวเองให้ดีๆอย่าทำตัวเผลอเรอจนตัวเองตกอยู่ในอันตรายเข้าใจไหมคะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น ต้องโทรหาพี่ทันทีนะคะ
โอเคเลยค่ะเฌอสัญญานะคะว่าเฌอเนี่ยจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงด้วยค่ะ
เอ้ ดีใจ
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
เป็นไรอะ
เออ
โอ้ยไม่ได้ท้อง
เหมือนจะ คลอดแล้ว
ของปลอม
เอาเหรอ อินไปนิด